สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะอัปเดตข้อมูลสำหรับโครงการการจัดซื้อวัคซีนโมเดอร์นาค่ะ ในระหว่างแถลงข่าวนะคะ มีผู้สื่อข่าวถามนายแพทย์วิทูรด่านวิบูลย์ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรม ได้ไล่ปฏิทินการจัดหาวัคซีนโมเดอร์นาของไทย พร้อมยืนยันว่ามีการทำงานเชิงรุก โดยติดต่อกับโมเดอร์นาของสหรัฐอเมริกาโดยตรง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ก่อนหน้านี้แล้ว โดยการระบาดครั้งนี้นะคะ เป็นการระบาดครั้งใหญ่ เพื่อแสดงความจำนงและประสานในการจองวัคซีนให้เข้ามาช่วงกลางเดือนมิถุนายน อย่างไรก็ตาม ผู้อำนวยการกององค์การเภสัชกรรมได้รับแจ้งจากโมเดอร์นาว่าอยู่ระหว่างการเจรจากับบริษัทซิเล็กฟาร์มาจำกัด และในขณะเดียวกัน นายแพทย์วิทูรด่านวิบูลย์ ผู้อำนวยการกององค์การเภสัชกรรม ได้แจ้งถึงสาเหตุในการเซ็นสัญญาสั่งซื้อล่าช้า ก่อนที่จะไปฟังข้อมูลเพิ่มเติมนั้น ขออนุญาตฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดกับข้อมูลอัปเดตของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ เรามาฟังเสียงข้อมูลการแถลงข่าวบางส่วนกันค่ะ
วัคซีนตัวนี้ไม่มีการจัดสรรงบประมาณจากภาครัฐมานะครับ ถามว่าช้าตรงไหนผมว่าไทม์ไทม์ไลน์เราพูดไว้ชัดอยู่แล้วว่าสินค้าเนี่ย จะมาปีหน้าด้วยซ้ำไปแต่มีการเจรจาต่อรองจนปัจจุบันก็ได้ประกาศต่อสาธารณชนบอกว่าเขาจะมาไตรมาสสี่ของปีนี้คือเร็วขึ้นกว่าเดิมเมื่อตอนติดต่อครั้งแรกหนึ่งไตรมาสแล้วนะครับ แต่ทีนี้ถามว่าเรามีเวลาระหว่างนี้เนี่ยเราควรจะต้องทำอย่างไร เนื่องจากเราจะต้อง เอางบประมาณไปซื้อนี่ไม่ใช่งบประมาณภาครัฐเป็นงบประมาณภาคเอกชนโดยตรงเพราะนั้นเอกชนก็ต้องมี lead time มีเวลาในการรวบรวมยอดนะครับทางโรงพยาบาลเรามีการทำงานคู่ขนานกับสมาคมโรงพยาบาลเอกชนนะครับ โรงพยาบาลเอกชนมีทั่วประเทศ มีประมาณสามร้อยกว่าโรงพยาบาลก็มีการรวบรวมความต้องการแต่รวบรวมความต้องการนั้น บางโรงพยาบาลที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีถึงเลขสิบสามหลักด้วยนะครับเพื่อจะให้ สะท้อนถึงความต้องการที่แท้จริงประกอบการจัดซื้อจะไม่ใช่ว่าเจ้าใหญ่มีเงินเยอะแต่ว่าไม่มี ไม่มีข้อมูลอะไรเลยแล้วมา submit เพื่อจะขอเนื่องจากล่าสุดเนี่ยมีความต้องการมากกว่าที่เรา supply ได้เนี่ยสองเท่ามีความต้องการเสนอมาประมาณเก้าล้านเศษเราสามารถจะตอบสนองในปีนี้เนี่ยอย่างที่ ที่ออกข่าวไปแล้วคือภายในไตรมาสสี่ของปีนี้สี่ล้านแล้วก็อีกหนึ่งล้านนะไปไปต้นปีหน้าประมาณนั้นนะครับทางอเมริกา ไม่ได้บอกด้วยซ้ำไปว่าจะเดือนไหนหรือวันไหนเขาเขาแจ้งมาแค่กรอบคร่าวๆว่าภายในไตรมาส อันนี้คือคือเรียนพี่น้องประชาชนได้ได้เข้าใจ เพราะนั้นเนี่ยถามว่าทำไมองค์การเภสัชกรรมยังไม่ยอมเซ็นสัญญาสักที ผมต้องมีเวลาให้ทางสมาคมโรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลเอกชนนั้นได้รวบรวมบัตเจ็ตก่อนรวบรวมเงินมาก่อนเอาเงินมาให้ผมแล้วผมค่อยไปเซ็นสัญญาได้ผมไปเซ็นก่อนเลย โดยที่ความต้องการไม่มีอยู่จริง องค์การเภสัชกรรมคงรับผิดชอบไม่ไหวเนื่องเนื่องจากเป็นวัคซีน ราคาแพงและจำนวนมากด้วยนะครับ
ครับ
ถ้าถ้าความต้องการภาครัฐไม่มี เพราะนั้นก็เห็นว่าทางเอกเราก็ต้องรอ ซึ่งซึ่งเราตกลงกับโรงพยาบาลเอกชนไว้แล้วว่าภายในเดือนนี้ ให้เขาได้ไปรับเงินมัดจำหรือไปรวบรวมเงินมาให้เรา จากนั้นเราก็ได้วางแผนไว้ว่าจะเซ็นสัญญากับซิลิกภายในต้นสัปดาห์ ไปภายในสัปดาห์แรกของเดือนหน้า ซึ่งก็ได้สื่อสารไปตลอดมาโดยตลอดครับ
ครับ
คือเอกสารร่างไว้หมดแล้วครับ แล้วก็ข้อจำกัดของเอกสารที่เป็นความต้องการของต่างประเทศเนี่ย
ครับ
เราก็ได้ส่งหนังสือไปหารืออัยการสูงสุดตามขั้นตอนนะครับ ก็เพิ่งจะได้รับเอกสารจากฝั่งของซิลิกเอง ตอนเช้าเมื่อวานนี้เองนะครับ แล้วเราก็รวบรวมแล้วก็ส่งไปในตอนกลางวันตอนเที่ยงผมลงนามตอนเที่ยง ก็ไปถึงแล้วแต่ซึ่งซึ่งบางประเด็นเนี่ยอาจจะต้องไปหารือในครม.ด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นเป็นเป็นเรื่องสิทธิประโยชน์หรือเรื่องอะไรที่บางเรื่องที่มันอยู่นอกเหนืออำนาจ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมว่าเราก็ต้องทำให้รอบคอบนะแต่แต่สิ่งที่ผมมองดูสิ่งที่เราทำจากจากนี้ไปเนี่ยก็คือการกระจายของวัคซีนเนี่ยควรจะกระจายทั่วๆประเทศให้ถึงกลุ่มโรงพยาบาลทั้งมีทั้งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ ให้เข้าถึงวัคซีนอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม แล้วก็ให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเพื่อสังคมให้ให้ดีที่สุด เรามีการ include เรื่องมีการรวบรวมถึงถึงเรื่องของสิทธิประโยชน์หรือประกันภัยส่วนบุคคลให้ด้วยนะครับ ประมาณนั้นครับ
ถ้าวันนี้สมมติว่าสัญญาทุกอย่างเรียบร้อย เราจะได้โมเดอร์นาเร็วที่สุดคาดว่าเมื่อไหร่
ครับก็ยืนยันตามเดิมว่าทางสหรัฐอเมริกาทางโมเดอร์นาสหรัฐอเมริกาก็ยืนยันตามเดิมว่า best effort คือข้อเสนอที่ดีของเขาที่สุดเนี่ยก็คือน่าจะเป็นไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ คือแต่ตุลาพฤศจิกาธันวา หรือแล้วก็มกราคมกุมภามีนาของปีหน้านะครับ ในดีลแรกนี้นะครับ ในห้าล้านแรกนี้ เพราะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นวันที่หนึ่งตุลาก็ได้ หรืออาจจะสามสิบเอ็ดธันวาก็ได้นะครับ หรือหนึ่งมกราถึงสามสิบเอ็ดมีนาก็ได้ เขาตอบได้แค่กรอบกว้างๆแค่นี้ครับ
สำหรับความล่าช้าที่เกิดขึ้นนั้น ผู้อำนวยการกององค์การเภสัชกรรม ชี้แจงว่าเป็นเพราะวัคซีนตัวนี้ไม่ได้รับการจัดสรรงบจากรัฐบาล แต่ใช้งบของเอกชน จึงต้องเตรียมงบและให้โรงพยาบาลเอกชน สามร้อย แห่งทั่วประเทศไทย รวบรวมความต้องการส่งให้สมาคมโรงพยาบาลเอกชนเสียก่อน จบไปแล้วนะคะ กับการแถลงข่าวของข้อมูลบางส่วนในการนำวัคซีนโมเดอร์นาเข้าประเทศไทย ถ้าชอบเนื้อหาในการอัปเดตแบบนี้ ขออนุญาตฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดกับโครงการดีๆของรัฐบาลต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ